สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนทรี หลอดบุตร จะมานำเสนอเนื้อหาในวิชาพฤติกรรมองค์การ ในบทที่ 3 เรื่องพฤติกรรมกลุ่ม ความหมายของพฤติกรรมกลุ่มนะคะ หมายถึงการที่บุคคลตั้งแต่2คนหรือมากกว่ารวมตัวกันและมีปฏิสัมพันธ์กัน เพื่อทำให้ บรรลุเป้าหมายเฉพาะอย่างที่ได้กำหนดไว้ค่ะ หลักสำคัญของการสร้างกลุ่มนะคะ ในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มหรือทีมนั้น ในขั้นตอนแรกทุกคนจะต้องทำความเข้าใจหลักสำคัญ 6 ประการด้วยกันคือ 1. ท่านเกี่ยวกับบุคคลอื่นอย่างไร 2. ผลของสิ่งที่ท่านทำมีอิทธิพลแก่บุคคลอื่นอย่างไร 3. จุดเด่นของท่านมีอย่างไร 4. ท่านใช้จุดเด่นของท่านให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร 5. จุดอ่อนของท่านมีอะไรบ้าง 6. ท่านจะแก้ไขจุดอ่อนของท่านได้อย่างไรบ้าง นอกจากนั้นยังจะต้องทำความเข้าใจสมาชิกทุกคนในกลุ่มในด้านต่างๆ เช่น 1. ระบบค่านิยมและเป้าหมายส่วนตัวของเขา 2. แบบของการจูงใจ 3. ความรู้สึกสำนึกแห่งตน 4. ประสบการณ์ในอดีต 5. บุคคลอื่นเห็นท่านเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนในขั้นที่ 3 คือการเข้าใจทีมทั้งหมดในด้านประสบการณ์และความสามารถในกลุ่ม ความสัมพันธ์ระหว่าง กันกับสมาชิกในกลุ่ม การให้ความสำคัญระหว่างกัน คุณภาพของความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่ม ความสามัคคีในกลุ่ม ขวัญกำลังใจของกลุ่ม การยอมรับของกลุ่มเทียบกับบทบาทของหัวหน้ากลุ่ม และท้ายที่สุดยังมีสิ่งสำคัญยิ่งประการหนึ่งของการสร้างทีมคือ การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน การศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ ระดับองค์การ แบบของพฤติกรรมในองค์การก็อาศัยวิธีการพิจารณาของระบบทั่วไป การพิจารณา ในเชิงระบบนี้จะแบ่งการพิจารณาออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่ 1 เป็นการพิจารณาองค์การแบบทางการอันประกอบด้วยระบบย่อยๆ 3 ระบบคือ 1. โครงสร้าง 2. กระบวนการ 3. เทคนิคในการปฏิบัติ ส่วนที่ 2 เป็นการพิจารณาระบบมนุษย์ ซึ่งประกอบด้วยระบบย่อยๆ 3 ระบบคือ 1. ระบบโครงสร้างของร่างกาย 2. กระบวนการทางจิตวิทยา 3. บุคลิกภาพ ส่วนที่ 3 จะเป็นการพิจารณาเกี่ยวข้อง ของมนุษย์กับองค์การแบบทางการ อันจะก่อให้เกิดพฤติกรรมในองค์การขึ้นมา การพิจารณาถึงพฤติกรรมในองค์การนี้ เราจะพิจารณาเรื่องสำคัญสำคัญ 3 เรื่องคือ 1. การเคลื่อนไหวขององค์การ 2. การขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลง 3. การปรับตัว ระบบองค์การอย่างเป็นทางการนะคะ องค์การแบบทางการในรูปของระบบใหญ่ที่มีระบบย่อย 3 ระบบคือ 1. โครงสร้าง เปรียบเสมือนเป็นโครงกระดูกของระบบองค์การ ส่วนโครงสร้างระบบองค์การนี้แบ่งออกเป็น 3 ยุคคือ ยุคของคลาสสิกหรือสมัยดั้งเดิม ยุคของนีโอคลาสสิก และยุคสมัยใหม่ 2. กระบวนการจัดการ คือการที่ส่วนต่างๆในองค์การมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ดังเช่นที่ฟาโยลผู้นำทางด้านการจัดการได้กำหนดหน้าที่ต่างๆ ในการจัดการเช่น การวางแผนงาน การจัดสายงาน การออกคำสั่ง การประสานงาน และการควบคุมหน้าที่ต่างๆ จะมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน 3. เทคนิคการปฏิบัติงาน หมายถึงเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้รวมทั้งความรู้ความสามารถของมนุษย์ด้วย เทคนิคนี้จะเข้าไปมีผลต่อโครงสร้างขององค์การ และกระบวนการจัดการ ดังนั้นเทคนิคจึงเป็นระบบย่อยที่อยู่ในระบบใหญ่ คือองค์การแบบทางการ ประเภทของกลุ่ม ประเภทของกลุ่มแบ่งได้ดังนี้นะคะ Command Group กลุ่มของคนทำงานที่มีหัวหน้าคนเดียวกัน Task Group กลุ่มที่มารวมกันเพื่อทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งเป็นการเฉพาะ Interest Group กลุ่มที่ทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ทุกคนให้ความสนใจร่วมกัน Friendship Group กลุ่มที่คนมารวมกันเพราะถูกอัธยาศัยกัน เหตุที่ต้องมีกลุ่มนะคะ เหตุผลที่ต้องมีกลุ่มคือ เพื่อความมั่นคงปลอดภัย การอยู่ลำพังทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อรวมเป็นกลุ่มจะรู้สึกเข้มแข็งขึ้น เพื่อสถานภาพ การได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มทำให้ดูมีความสำคัญขึ้น ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นมากขึ้น เพื่อความมีชื่อเสียง เป็นความภาคภูมิใจที่สร้างเองลำพังไม่ได้ต้องอาศัยกลุ่ม ตัวอย่างเช่น ทีมฟุตบอลที่มีคนเก่ง 2-3 คน ก็ทำให้ดังได้ทั้งทีมได้ เพื่อความสัมพันธ์ ความต้องการมีเพื่อน เพื่ออำนาจ กลุ่มจะมีอำนาจต่อรองมากกว่าบุคคล เป็นอำนาจที่จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย งานบางอย่างต้องอาศัยหลากหลายทักษะ จึงต้องรวมกันและหลายคน โครงสร้างกลุ่มนะคะ Role คือบทบาท เป็นรูปแบบของพฤติกรรมที่วางไว้สำหรับคนที่เข้ามาสวมบทบาทนั้นๆในสังคม Role Identity คือทัศนคติและพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งยึดติดอยู่กับบทบาท Role Perception คือมุมมองของคนคนหนึ่งว่าเขาจะทำตัวอย่างไรในสถานการณ์หนึ่ง หรือหากเขาอยู่ในสถานการณ์บางอย่าง เช่น อาจารย์ยกสถานการณ์ให้เป็นตัวอย่างว่า หากหัวหน้างานป่วย แล้วเราต้องเข้าไปทำหน้าที่แทนชั่วคราว เราจะทำอย่างไร Role Expectation คือความเชื่อหรือการคาดเดาของคนอื่นว่า คนคนหนึ่งจะปฏิบัติอย่างไรในสถานการณ์หนึ่งในบทบาทที่เขาเป็นอยู่ Psychological Contract คือเป็นเสมือนสัญญาทางใจกันว่าผู้บริหารคาดหวังว่าพนักงานจะปฏิบัติตัวอย่างไร และในทางกลับกัน พนักงานคาดหวังว่าผู้บริหารจะปฏิบัติต่อตนอย่างไร Role Conflict คือในสถานการณ์ซึ่งคนคนหนึ่งเผชิญกับ Role Expectation ที่เบี่ยงเบนไป เช่น ประธานบริษัทมีลูกชายคนเดียวที่ทำงานในบริษัทเดียวกัน แต่ถูกจับได้ว่าทุจริต เขาจะทำอย่างไร บทบาทของความเป็นพ่อ กับบทบาทในฐานะผู้บริหาร ทำให้เกิด Role Conflict ขึ้น ต่อมาเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจของกลุ่มนะคะ สิ่งที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจของกลุ่มได้แก่ กลุ่มใหญ่ที่มีสมาชิกมากๆ จะมีข้อมูลมากมายของสมาชิก อาจทำให้ยุ่งยากในการทำงาน หรืออาจขัดแย้งกันได้ หากต่างคนต่างเชื่อมั่นในข้อมูลของตน กลุ่มเล็กๆ อาจจะเหมาะสมกว่าในแง่ของการประสานงาน การร่วมมือกัน และสะดวกขึ้นในการทำงานที่มีความซับซ้อน การทำงานมีขั้นตอนที่ง่ายและธรรมดา จะช่วยลดความจำเป็นต้องกำหนดขั้นตอนการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้กลุ่มปฏิบัติงานได้ดี คุณสมบัติของสมาชิกในกลุ่ม และลักษณะนิสัยที่เข้ากันได้ จะทำให้การทำงานของกลุ่มดีขึ้น พฤติกรรมการทำงานเป็นกลุ่ม การแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพวกเขาเพียงคนเดียว อาจจะมีผลต่อความล้มเหลวของงานได้ พฤติกรรมที่ส่งเสริมการดำเนินงานร่วมกัน และขัดขวางการดำเนินการของกลุ่มสามารถแยกได้เป็น 3 ลักษณะ ได้แก่ พฤติกรรมที่ส่งเสริมการทำงานของกลุ่ม พฤติกรรมดำรงรักษาความสัมพันธ์ของกลุ่ม และพฤติกรรมที่ขัดขวางการทำงานของกลุ่ม พฤติกรรมที่ส่งเสริมการทำงานของกลุ่มนะคะ 1. การริเริ่ม เป็นการเสนอความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการ 2. การแสวงหาข้อมูล เป็นความพยายามในการซักถามเพื่อให้เกิดความกระจ่าง 3. การให้ข้อมูล เป็นการให้ ข่าวสารข้อมูลที่สำคัญต่างๆด้วยความจริงใจ 4. การชี้แจงให้กระจ่าง เป็นการสร้างความสัมพันธ์ของข้อเสนอแนะและความเห็นต่างๆของสมาชิก 5. การสรุป เป็นการประเมินการดำเนินการของทีมว่าสามารถดำเนินการหรือแก้ไขได้ในระดับใด แนวทางการแก้ปัญหาที่ใช้เป็นไปอย่างสมเหตุสมผล และเป็นไปได้หรือไม่ พฤติกรรมการดำรงรักษาความสัมพันธ์ของกลุ่มนะคะ 1. การ สนับสนุนให้กำลังใจ 2. การผสมผสาน เป็นการช่วยประสานแนวคิดที่แตกต่างกันของสมาชิก 3. การกำหนดมาตรฐาน เป็นการแสวงหาเกณฑ์มาตรฐานในการปฏิบัติงานของกลุ่ม 4. การปฏิบัติตาม 5. การคุ้มครอง เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิก เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกบางคน ถูกครอบงำด้านความคิด พฤติกรรมที่ขัดขวางการทำงานของกลุ่ม 1. การก้าวร้าว 2. การถอยหนี เป็นการปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือไม่สนใจในการรวมกลุ่ม 3. การขุดคุยเรื่องจุกจิกหยุมหยิม เป็นการคอยเน้นในรายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่ใช่สาระสำคัญของปัญหา 4. การเรียกร้องการยกย่อง เป็นการพยายามทำวิถีทางเพื่อเรียกร้องความสนใจให้กับตนเอง 5. การเรียกร้องความเห็นใจ เป็นการพยายามเรียกร้องความสนใจจาก สมาชิกทีมคนอื่น โดยแสดงความไม่มั่นคงหรือสับสน มักอ้างถึงการถูกบังคับให้หมดความอดทน ให้เสียสละ ให้เผชิญปัญหาต่างๆ โดยถูก รบกวนและกลั่นแกล้ง เป็นต้น 6. การขัดขวาง เป็นความพยายามที่จะต่อต้าน ดื้อดึง มองโลกในแง่ร้าย มีความขัดแย้งและไม่เห็นด้วยกับเหตุผลของคนอื่น กระบวนการทำงาน กระบวนการในการทำงานในกลุ่มหรือองค์การที่สำคัญที่ปรึกษาจะต้องมีส่วนเข้าไปช่วย สามารถอธิบายได้ดังนี้นะคะ การติดต่อสื่อสารภายในองค์การ ที่ปรึกษาจะให้ความสนใจเกี่ยวกับลักษณะ หรือแบบของการติดต่อสื่อสาร หรือการสื่อสารข้อความทั้งที่ปกปิดและเปิดเผย ระหว่างสมาชิกในกลุ่มหรือองค์การ ใครพูดกับใคร ใช้เวลานานเท่าไหร่ และบ่อยเพียงใด ใครพูด และใครเป็นคนพูดขัดจังหวะขึ้นมา และเมื่อที่ปรึกษาได้ข้อมูลมาสมบูรณ์แล้ว ก็จะส่งข้อมูลนั้นย้อนกลับไปยังผู้มีอำนาจในการตัดสินใจและการแก้ปัญหาหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง บทบาทในการทำงานของสมาชิกในกลุ่ม การทำงานของสมาชิกในกลุ่มจะเกิดประสิทธิผลได้ จะต้องทำหน้าที่2ประการดังนี้ 1. กิจกรรมที่เกี่ยวกับงานโดยตรง ได้แก่ การให้และรับข่าวสารและข้อมูล และการทำความเข้าใจ มีการติดต่อประสานงานกันและมีการติดตามประเมินผลกิจกรรมที่ได้ทำไปแล้วว่ามีผลดีมากน้อยเพียงใด 2. หน้าที่ในการบำรุงกลุ่ม ได้แก่ การรักษาไว้ซึ่งความสามัคคีและความเหนียวแน่นของกลุ่ม โดยการให้กำลังใจ การแก้ปัญหาและการตัดสินใจ ที่ปรึกษาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหาและการตัดสินใจของสมาชิกในกลุ่ม ทั้งนี้เพราะกลุ่มที่จะมีประสิทธิผลมากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับความสามารถของสมาชิกในกลุ่มที่จะชี้ว่าอะไรคือปัญหา อะไรคือสาเหตุของปัญหา และอะไรคือแนวทางแก้ปัญหานั้นๆ และสามารถจะตัดสินดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดด้วย ปทัสถานและความเจริญเติบโตของกลุ่ม ในการทำงานนั้น มักจะมีการสร้างปทัสถานหรือแนวทางปฏิบัติของสมาชิกในกลุ่ม ทั้งที่เห็นได้ชัดและที่เห็นได้ไม่ชัด เพื่อการทำงานร่วมกัน แต่ปทัสถานนั้นอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ อาจจะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิผล หรืออาจจะทำให้การทำงานเกิดปัญหาได้มากน้อยเพียงใดก็ได้ ภาวะผู้นำและการใช้อำนาจ ที่ปรึกษาอาจจะช่วยให้สมาชิกในกลุ่มได้เข้าใจแบบของผู้นำหลายๆแบบ และแนะนำให้ผู้บริหารไปปรับแบบของผู้บริหารให้เข้ากับสถานการณ์ ทำให้ผู้นำสามารถรับรู้และเข้าใจพฤติกรรมของตน และปฏิกิริยาของสมาชิกที่มีต่อพฤติกรรมนั้นๆด้วย การวิเคราะห์พฤติกรรม วิเคราะห์ได้ตามลักษณะของพฤติกรรมที่แสดงออกมีดังต่อไปนี้ พฤติกรรมแบบพ่อแม่ ใครก็ตามที่มีลักษณะนี้มักจะแสดงพฤติกรรมแบบพ่อแม่ นั่นก็คือ คอยว่ากล่าวตักเตือนว่าอะไรควรและไม่ควรทำ มักออกคำสั่งว่าต้องทำอย่างนั้นหรือต้องไม่ทำอย่างนี้ มักแสดงออกในรูปแบบของการวิพากษ์วิจารณ์ หรือพิจารณาว่าอะไรดีไม่ดี พฤติกรรมแบบเด็กที่ชอบใช้อารมณ์ เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมาด้วยอารมณ์ โกรธ ก้าวร้าว ถดถอย เฉยเมย การแสดงออกทางอารมณ์สนุกสนานร่าเริง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ พฤติกรรมแบบผู้ใหญ่ที่มีเหตุผล เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกถึงการแก้ปัญหา ความสามารถที่จะประเมินผลที่จะตามมาว่าเป็นอย่างไร การกำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมาย การตัดสินใจเปิดเผยและเสมอต้นเสมอปลาย การเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้บทบาทที่เหมาะสม แฮร์ริสันได้เสนอเทคนิคการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้บทบาทที่เหมาะสมเพื่อนำมาแก้ปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย อาจจะระหว่างผู้ใต้บังคับบัญชากับผู้บังคับบัญชา หรือระหว่างเพื่อนร่วมงานที่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในการทำงาน เมื่อแฮร์ริสันได้พยายามทำความเข้าใจกับลูกค้าของเขาว่าการนำเอาวิธีการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับบทบาทที่เหมาะสมนั้นจะช่วยทำความเข้าใจร่วมกับทุกฝ่าย ซึ่งบางครั้งแต่ละฝ่ายอาจมิได้ตั้งใจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งและไม่เข้าใจกันโดยตรงหรือโดยเจตนา แต่เพราะความที่ไม่ได้หันหน้าเข้าหากัน พูดจากันหรือต่อรองกัน เพื่อว่าทุกคนจะได้เข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไร การตกลงและสัญญากันว่าจะเจรจาต่อรองร่วมกัน ต้องจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และตกลงกันว่าจะไม่มีผู้ใดยินยอมที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันและตกลงกันว่าจะกำหนดเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งไว้ เพื่อจะได้มีการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับบทบาทของกันและกัน และให้สัญญาต่อกันว่าทุกครั้งที่มีการตกลงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จะต้องมีการจดบันทึกข้อตกลงดังกล่าวไว้เป็นลายลักษณ์อักษรทุกครั้งเสมอไป การวินิจฉัยประเด็นปัญหา ในการพิจารณาสาระสำคัญต่างๆ ดังกล่าวแล้วก็ควรจะบันทึกไว้ว่ามีอะไรบ้าง ต่อมาสมาชิกแต่ละคนก็จะกรอกข้อความในแบบฟอร์มการวินิจฉัยประเด็นปัญหาสำหรับสมาชิกคนอื่นที่ตนเองต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือบทบาทเสียใหม่ดังนี้ 1. ทำมากยิ่งขึ้นหรือทำให้ดียิ่งขึ้น 2. ทำให้น้อยลงหรือหยุดการกระทำเสีย 3. ทำต่อไปโดยไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ละคน นำเอารายละเอียดที่ผู้อื่นต้องการให้ตนเปลี่ยนแปลง มาจัดเรียงเป็นลำดับข้อๆ ว่าใครต้องการให้ตนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางใดบ้าง และเมื่อได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนแล้ว จะทำให้งานของคนอื่นดีขึ้น และควรเขียนไว้ บนกระดานหรือกระดาษแผ่นใหญ่ๆ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นและเข้าใจร่วมกันเป็นระยะของการเจรจาต่อรอง สรุปที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในบทนี้นะคะ การทำงานในองค์การในบางลักษณะ อาจจะมีกระบวนการในการทำงานหลายๆขั้น แต่ละขั้นตอนก็จะมีความยุ่งยากสลับซับซ้อน ยากที่แต่ละคนจะปฏิบัติในแต่ละขั้นตอนที่แตกต่างกัน นั้นจะเข้าใจร่วมกันในปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งอาจได้แก่การ ติดต่อสื่อสารภายในองค์การ บทบาทของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่ม แนวทางการแก้ปัญหาและการตัดสินใจ